ฮัลโหล
โลนี่ใครอ่ะโอ้โหอ๋ออืมเสียงแบบนี้
จอนเอง
อ๋อ
วันนั้นมีคนมามาตามหานี่มาตามหาเหรอ
อืมอืมนึกว่าตายไปแล้วไง
ตายไปแล้ว
โอ้
ไอ้อารินนั่นแหละที่ตายไปแล้วนะ
อรุณตายแล้วเหรอ
อืมมันตายไปแล้ว
มันโดนอะไรวะ
โดนมัดฉันนี่แหละ
อ้าว
ปากดีนะแหละจะโดนไปอีกรอบนึง
อันนี้จริงจังวะเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่นมีงานรถเปิดเลยเหรอวันนี้
อืมไม่เมดิ
โอ้ยขอให้เจ๊งไวๆหน่อยพวกนี้เนี่ย
<laughs>
ปั่นจักรยานเล่นดีกว่าปะ
เออปะ
ตอนเลยดิฉันปั่นเอง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ๋อมีเหมือนกันเหรอ
อ๋อ
ไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยจักรจักรยานฉันเติมน้ำมันเลยลืมมาเนี่ย
เติมน้ำมันด้วยอ่ะ เฮ้ยผิดทาง
โอ้ยจมูกดีมันมาเลยว่ะ
เปลี่ยนสีจักรยานดีไหมวะ
โอ้สีอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ต้อง เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นล้อล้อแม็กได้ไหม
เออมันเปลี่ยนเป็นล้อแม็กได้ไหม
ว่าไง
เติมน้ำมันโซ่เติมน้ำมันโซ่ หยอดน้ำมันหน่อย
เรียบร้อยอ่ะ
โอเคเออช่างจักรยานนี่มันมีแม็กขายเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเช็ดรถให้ก่อนนะ
โอ้โหเช็ดรถด้วยโอ้โห
โอ้โหเงาแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ้
ไปเอาจักรยานที่ไหนกันมาเนี่ย
ออนเก่าเก่าเก็บจากอันนี้แล้วอะดิได้มานานแล้วอ่ะ
จะเอาอะไรอะไรอ่ะ
มันมีด้วยเหรอ
มันมีแต่เปลี่ยนไม่ได้
อ้าว
เอา
อ้าว
มันมีให้เลือกแต่เปลี่ยนไม่ได้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ้าว
เอา
โอ้
แล้วช่างจะถามทำไมเนี่ย
โอ้ โหแล้วแล้วช่างจะถามทำไมเนี่ยโอ้
เออ
โอ
มีให้เลือกด้วยแต่บอกเปลี่ยนไม่ได้
้ เปลี่ยนสีดีกว่าเปลี่ยนสีดีกว่างั้น
โอ้โหสีอะไรเนี่ย
โอ้โห อ๋อมันมีสีเล่นอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้โห้
โอ ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยจับจัดเลย
โอ้ยโอ้
<laughs>
เหมือนของเล่นเลยว่ะก็มันเปลี่ยนสีตามมุมว่ะ จอนลองเดินดูดิ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ยเออว่ะ
เออ
แนะนำสีนี้เลยอ่ะ
เออสีนี้ดูสว่างนะดูญี่ปุ่นนะ
อืม
สีโทนเดียวน่าจะดีกว่าหรือเปล่าวะ ใช่ไหมสีฟ้าอุ้ยโอ้โห นี่เงาเงาอ่ะ
อืมดู
อันนี้เออ
ดู ลาเลย
ดูญี่ปุ่นได้ไหมดูญี่ปุ่นดีไหม
อืม
เออสีเงาเงาสะท้อนสะท้อนเนี่ยเขาเรียกว่าสีอะไรนะ
เอ่อโครเมียม
อ๋อสีโครเมียมไหมดูญี่ปุ่นดีนะ
อืม จัดเลย
เออเอาสีนี้แหละเอาสีนี้แหละ ญี่ปุ่นดีญี่ปุ่นดี
สีรองนะ ดูดูสีรองนะ
สีรอง
นี่
ไหน
นะ
อ๋อตรงตรงที่ปันเลยไง
อ๋อ
นี่ถ้าถ้าถ้าเอาเหมือนกันก็อันนี้
โอ้โหย อุ้ยโอ้โหตรงนี้เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
อ๋อ
อุ้ย เอาสีอะไรดีวะจอน
ไม่ธรรมดาเนี่ย
สีอะไรดี
สีอะไรแจม
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เลยไหม ตรงเนี้ย
อืมเอาเลยเลือกเลย
เออเอาแบบเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เลย
นี่
โอ้โห
โอ้ย มันตัดเกินไปหรือเปล่าวะ โอ้โห
ตัดเกินมันตัดเกิน
<laughs>
เออ
ไป
เออมันตัดเกินไปวะมีแนะนำไหมช่าง
แนะนำเหรอ
เออม่วงม่วงทึบๆเงี้ย
นี่ก็พอได้อยู่นะ
ม่วงเขียวม่วงเขียวม่วงเขียว
เออ เออว่ะ
พอได้อยู่นะ
เออ
อันนี้พออันนี้พอได้อยู่
ใช่ใช่ใช่ม่วงเขียวพอได้อยู่
โอ้ยน่ารักเลยว่ะ
โอ้ย เออแบบนี้น่ารักว่ะอืม
<laughs>
อ๋อเนี่ยแหละญี่ปุ่นเลย
อันนี้ได้แล้วสวยแล้ว
ใช่ อ่าใช่เอาเอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้เลย
แบบนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวพอช่างทำให้เสร็จวิ่งหนีปันนี้นะ
โอเคโอเค
บิดบิดบิด
โอเคโอเค
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มาทำอะไรครับเนี่ยวันนี้
อ๋อแค่ลองสีเฉยๆนะครับ
อ๋อ
อ๋อ โอ้รถสวยนี่
ขอบคุณครับ
อือฮึ
รุ่นอะไรครับเนี่ย
เอ็ม แปด ครับ
โอ้ยราคาเท่าไห้รครับเนี่ยคันนี้
โอ
ไม่ชัวร์เลยนะฮะตอนนี้นะ
คนเก็บขยะอย่างผมนี่พอมีเงินเอื้อมถึงไหมครับเนี่ย
อือหือใช่
น่าจะเอื้อมถึงอยู่นะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ
งอ
อ๋อ
โอ้ยดูแพงนะ
ใช่ครับ
อืม
เนี่ย
น่าจัดน่าจัด
เออ ไม่แพงขนาดนั้นนี่หนึ่งล้านดอลลาร์อะไรอย่างงี้หรอ
ประมาณนั้นครับ
โอ้โห
โอ้โหไปดีกว่า
โอ้โหไปดีกว่า
โอ้ย
โอ้โห
เขาบอกว่าไม่แพงขนาดนั้นหนึ่งล้าน
โอ้ หนึ่งล้านโอ้หนึ่งล้านไม่แพงขนาดนั้นแพงสำหรับเขาคือเท่าไหร่อะ
เขาแพงนี่ไปเป็นสิบล้านเลยเหรอ
เออโอ้โห
เฮ้ยนี่มันพูดกวนตีนแล้วนี่หวะ
เออเขาไม่น่าจะเก็บขยะแล้วเขาน่าจะขายรถเก็บขยะมากกว่าว่ะ
เออ เป็นเจ้าของโรงเก็บขยะหรือเปล่าวะ
โอ้ โอ้
มันบอกเก็บขยะเอื้อมถึงนะคันละเป็นล้านบาหรือเปล่า
เออคันละเป็นล้านโอ้
แจมขึ้นเยอะเลยว่ะ
โอ้ ญี่ปุ่นได้ไงญี่ปุ่น
รอมีตังค์ก่อนเราทำมั่งดีวะ
<laughs> เอาเอาไม่มาทำบ้างหรือไง
ไม่มีตังค์เลยตอนนี้เดี๋ยวรอมีตังค์ก่อน
เอา อ๋อนั่นเป็นช่างด้วยนี่หว่านู่นไง
เอาเขาเป็นจ้างเหรอ
เออ
โอ้โหเป็นนี่กูเป็นลูกค้า
โอ้โหนั่นซ่อมเองแล้ว
โอ้โห เราก็อุตส่าห์หวังดีไปทำ
เออ
แท้เป็นช่างนี่เอง
เออ เอาเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อย
โอเคโอเค
โอเคตามแผน
เฮ้ย แทงแทงแทง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันช้ากว่าวิ่งอีกเว้ย
ใจเย็นใจเย็น
เออ ไม่ได้เว้ย
โอ้
โอ้ นั่นช่างถืออะไรล่ะโอ้โหย
โอ้ยใจเย็นนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน อุ้ย
โอ้โหช่างอะไรวะพกมีดด้วยเนี่ย
โอเคโอเคโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยจอยไปเอาคันนี้มาจากไหนเนี่ย
อ่า
ไปเล่นไปเป็นนักเรียนมหาลัยแล้วเขาให้มาดิ
โอ้ของไอ้จอนแม่งโคตรแร้ด้วยเลย
ใครให้มา
มันอันนี้ไงสุ่มรางวัลลัคกี้ดอแล้วผมได้คนคนหนึ่งแล้วผมได้มา
โอ้แจ๋วเลยขขายไหม
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ว่ามา
สักสองสามล้านพอได้ไหม
แกพลาดหรือเปล่าจอน
สองสามล้าน
<laughs>
แกกะขายซื้อบีเอ็มกันนั้นเลยหรือไง
เดี๋ยวผมขอ ผมขออนุญาตไปปั่นลงทิ้งแม่น้ำนะฮะ
ใจเย็นก่อน
จะบ้าหรือไงสองสามล้านซื้อรถสปอร์ตไม่ดีกว่าไง
โอ้ โอ
หย้อกเล่นเฉยๆ
เอาดีเราได้มาจากไหนของเราจริงหรือเปล่า
ของผมเนี่ยแหละ
ได้มาจากไหนขายเท่าไหร่
ที่ยังไม่ได้ขายเลยไม่รู้ราคาเลยแหละ
โอ้ยมันร้องปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลยว่ะ
จำไว้จำไว้
โอ้ยไม่รู้ราคาจริงๆได้มาจากมหาลัยเนี่ย
ว่ามาขายเท่าไหร่
โอ้ยจะใครขายเหรอ ปันอะไรอ่ะ
โอ้ย
ก็เราก็ใช้รถที่รถกระบะเราไง
โอ้ยเอาไม่ชอบครับก็บ้าชอบปั่นมาจักรยาน
ขายเท่าไหร่แสนห้าสองแสนเอ้า
โอ้ยไม่เอาไม่เอายังไม่ขายเราเดี๋ยวรออยากตอนเงินก่อนจะเอามาขาย ชอบนะติดใจนะ ขายสัก แปดแสนเก้าแสนนะไม่ถึงล้านพอ
แปดแสนเลย
ขาย ขายตั้งแปดแสนดูดิมันเอายางหมดแล้วนะ
กะเอาไอ้รถคันนั้นเลย
อืม ทำดอกยางใหม่หมดแล้วนะ
โอ้ย
ดูมันดูมันดูช่างนะ
โอ้โหย รถรถรถช่างสิจอน
โอ้โห
คันนี้บอกให้โคตรบอกคันนี้บอกให้ว่าโคตรแรงดูออกตัวด้วย
ใช่เหรอ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเอาเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้โห
คันนี้แรงคันคันคันนี้แรง
โอ้ยโลด้วยนี่
โอ้ โอ้ยจอนรัดเข็มขัดด้วย
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้โห
เข็มขัดก้าวไม่อยู่บอกเลย
โอ้โหย
โอ้ตายแล้วกลับใจทันไหมว่าลูกค้าแต่งเต็มเลยหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ผมขายแสนแปดผมขายถูกแล้วไม่มีไม่ไม่ยอมเอากันเองแต่งครบหมดแล้ว
โอ้
ถ้าแต่งครบนี่มันหมดเท่าไหร่อะ
ก็เกือบสามแสนอะ
อุ้ย
โอ้ย ช่างโอมขายรถเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ขี้เกียจเก็บไง
มีราคาถูกอีกไหมไว้ขับเล่นสักคันเนี่ย
เออ
มีอะไรนะ
ราคาถูกๆอ่ะ
ใช่ใช่
หมดแล้วถูกๆเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้สะสมใหม่ก่อนเดี๋ยวได้มาใหม่ก่อน
โอ้โห โอเค
โอ้ยบอกขายก็ไม่บอกกันเลย
โอ้
พอจะบอกก็โอ้โหหมดขายไปหมดแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
ไม่บอกอะไรอ่ะก็ผมโพสต์ขายอยู่ในเบอร์ดี้ในนั้นเบอร์ดี้อ่ะ
โอ้ยไม่ได้เล่นเลยแอปมันนะ
แอปอะไรนะเบอร์ดี้
เออ
อืมหนึ่งเดียวในใจคุณอ่ะเบอร์ดี้อ่ะ
แอปอะไรวะ
เดี๋ยวใจ
โอ้ยโอ้ยนั่นมันไม่ใช่แล้วนะ
แรงเว้ย
โอ้ย อุ้ย
โอ้ยรัดเข็มขัดฉันมาซาเลยคนไม่รัดไม่เป็นไรเลยเนี่ย
อุ้ยโอ้ยจอนจอนรอดคนเดียวเลยไง
เข็มขัดกันแน่นมาเลย
อุ้ย
เฮ้ยอย่าลืมจะตายจะตายเลยนะ
อุ้ย
โอ้ยไหวหรือเปล่า
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ชนเมื่อกี้ชนกับอะไรอ่ะยังไม่ทันได้มองเลย
โอ้ไม่ทันได้มองกันเล่นโทรศัพท์อยู่เลย
คนกับไหลทางนี่เมื่อกี้
อ๋อเบรกดีอยู่โอเค
อืม
อืม
แต่เมื่อกี้แต่ว่าแต่แต่เมื่อกี้เหมือนไม่ได้เบรกนะ
โอ้ยใช่
โอ้โห
เมื่อกี้เต็มเต็มเลย
เบรกมีแต่ไม่ได้ใช้เมื่อกี้
เออ อุ้ย
บอกแล้วเนี่ยเล่นของ
ดีนะไม่ตายเหอะ
เลยแคล้วคลาดปลอดภัย
เออ
<laughs> เอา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 ไอแพ็คไป
เออ มันคืออะไรไอแพ็ค
อ่ะกดใช้เลย
โอ้ น้ำแข็ง โอ้แบบนี้หาซื้อจากไหน
ตลาดมืดอ่ะ
โอ้ย
โอ้ ช่างนี่ก็ด่าเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
<laughs>
ทำช่างบังหน้าฉันว่านะลูคัส
เออทำช่างบังหน้าวะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
อ๋อป๋าไม่มีไรไม่มีไร
อะไรแวบๆนะ
อืม
เปล่า
เฮ้ยเรามีเรามีอลูมิเนียมมีอะไรมาขายผมปะเนี่ย
มีขยะ
โอ้ย ไปล้อมเลย
เออไม่ได้หลอมเลยจริงๆมีขยะกับเมนบอร์ดอะดิ
ไปหลอมนี่ไปหลอม
หน่อยเดียวเอง
รับตลอดไหมล่ะถ้ารับเราจะไปทำทุกวันเลยเนี่ย
อ๋อมี gift voucher อยู่ร้อยอันไม่ได้เปิดตอนนี้อะ
ไป
โอ้ย
ไปไปงัดรถปะล่ะ
งัดรถเหรอ
ผมผมผมให้รอบละสองพัน
โอ้ย โอ้ย เอาไหมเอาไหมจอน
โอ้ย น่าสนใจเอาสิ
เออเออ งัดรถเหรอ
งานรถงานรถงานรถแล้วชิ้นส่วนผมขอผมผมให้สองพัน
โอเคมันผิดกฎหมายไหมงัดรถ
มาเลย
ผิดอยู่แล้ว
อือหือได้ไง
โอ้ตำรวจจับไหมเนี่ย
จับสิจอน
ก็ถ้าโดนอะนะ
แล้วตำรวจรู้ไหมว่าเรางัด
อืม
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ
เอาแล้วเขาจะตามมาจับเราได้เนื่องจากเหตุอะไร
เออ
ก็ถ้าก็ถ้าเขาเห็นนะนะหรือว่าแบบ
อ๋
อ๋อ
ต้องแบบแบบถ้าเขาเห็นหรือว่าทำตัวสงสัยอะ
อ อ๋อโอ้ยเรามันเนียนอยู่แล้วจอนไม่เคยโดนตำรวจเรียกถูกไหม
ทุกด่าน
อ้าว
เคยงัดเคยงัดใช่ไหมหรือว่าไงเคยไหม
ไม่
ไม่เคย
ไม่ไม่เคยเลย
เลย
โอ้ยได้ได้ทำกันเป็นไหมเนี่ย
สอนก่อนดิ
อ๋อ
เรียนรู้งานไง
ใช่
เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีรถก่อนมันเด่นไป
หุย ดูก่อการร้ายขึ้นมาเลยไหม
อืม
โอ้โห
กระโจนเนี่ยขึ้นเยอะดูดูขึ้นเยอะเลยเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเตรียมของแป๊บ
ตายแล้ว ไอ้หนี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 
ไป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 
ไอ้รถแล้วเนี่ยเอาเอาคันนี้เลยชำแหละ เอาคันนี้ชำแหละดีกว่า
เออนี่แหละชำแหละ
เอาคันนี้ชำแหละนะช่าง
อุ้ย เออชำแหละคันนี้เลยไหม
เปิดไฟขอทางด้วย
ไปกว่าเดิมอีกไง
โอ้
น่าน่าสงสัยก็เดิมอีกใช่ไหม
อืม
อ๋อ
เฮ้ยมันมันต้องปิดไฟด้วยห้ามเปิดห้ามเปิด
เออ
โอ้ย
น่าสงสัยกว่าเดิมอีก
น่า น่าสงสัยใหญ่
เรียกเลยอะ
โอ้ยพี่เบิ้มคนนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องให้เครื่องเครื่องเครื่องสแกนก่อนมันมันถึงรับ quest ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
จอนกดรับ quest แล้วรอกดรับอ่ะกดด้านซ้ายอะแล้วแล้วรอแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวพอมันเด้ง quest ขึ้นมาด้านซ้ายมือแล้วเอาส่งส่งให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนรับอีกทีนึงใช่ครับแล้วก็ส่งที่งัดคืนมาให้ผม แล้วเดี๋ยวตอนไปงัดรถอ่ะ แล้วเดี๋ยวตอนผมงัดรถอ่ะแล้วเดี๋ยวพองัดเสร็จแล้วเดี๋ยวขับเดี๋ยวช่วยขับรถคันนั้นตามผมด้วยนะ ของผมอยู่ตรงสถานีตำรวจเลยวะ
โอ้
โอ้ตายละ
ของของมันต้องลองอะนะ
โอ้ย
โอ้โห ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดไง
เออบอกว่ารถเสียนี่อยู่กับช่างนี่
อืม
เออ
เออมันโอ้หน้าสถานีตำรวจเลยว่ะเว้ยเราต้องเราต้องโลไปรถตัวเองจอนรถเราพังรถเราพัง
โอ้
ไม่เราอย่าทำตัวน่าสงสัยดิอย่ามีพิรุธดิ
โอ้ได้เลย
อ๋อโอเคได้เลย
มันอยู่ในตึกมันอยู่ในตึกมันอยู่ในตึก
อ๋อ
มันเป็นมันไม่ใช่สถานีตำรวจใหญ่ไม่มันไม่มีคนอยู่หรอก อ้าวรถ
โอ้ยนี่ไงรถไฟเนี่ย
นี่ไงนี่แหละนี่แหละรถคันนี้แหละ
โอ้ย
โอ้ยน่ากลัวว่ะ
ได้เข้าคุกคนแรกวันนี้แล้วเว้ย
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิวะ หุย
เอาละเว้ย
มาขับครับครับจอน
ตายเลย
ไปมันแรงนะเว้ยมันแรงนะเว้ย เออ
ขับตามผมมาขับตามผมมา
ไหลดีจริงวะ
ตามไปเลย อย่าเหยียบเยอะนะจอมันแรงจริงเว้ย
โอ้
เออ
โอ้ย
โอ้ย
มันไหลดีจริงว่ะ
โอ้
โอ้ยเชื่อแล้วเชื่อแล้ว แรงมาก โอ้ยถ้าฉันขับนี่ไม่น่ารอดว่ะ
<laughs> โอ้ยที่ชำแหละวะ
โอ้ยเซียนซะด้วยดิ
โอ้ อุ้ยโอ้ยนี่ไงที่ฉันเคยบอกแกว่ามันมีป้ายอะไรไม่รู้จำได้เปล่าจอน
โอ้ตรงเนี้ยเหรอ
เออฉันเห็นป้ายอะไรไม่รู้ไง
ดับเครื่องด้วยดับเครื่องเอา ดับเครื่องดับเครื่อง
โอ้ยถอดเสื้อเลยเหรอ
อืมร้อนนะดิ
โอ้ย
ทำบาปแล้วมันร้อนว่ะ ว่าแล้วทำไมถึงซ่อมเก่งงัดเก่งเหมือนกันนี่วะ
มันไปอยู่มันไปอยู่อะไรตรงนั้นมันอ่ะอย่าบอกนะจึงอย่าบอกนะต้องคาสิโนอ่ะ
โอ้ยอันนั้นมัน
ใช่หรอ
The Lost เอ็ม ซี นี่หว่า
โอ้ยน้ำมันจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
โอ้
เอาลืมลืมลืม ไปพวก
ไปลูกครับ โอ้ยฟังเพลง
โอ้ยลืมฉันอ่ะ
เอาเราเรารถรถอยู่ไหนอ่ะ
อันไง
โอ้โหรถสปอร์ต้ด้วย
โอ ย โอ้โหย
โอ้ย
โคตรน่าสงสัยเลยว่ะจอน
ถูก
คนว่าอะไรมันงัดรถสปอร์ตแถวนี้วะ
<laughs> ก็ถือมาอ่ะกด คลิกขวาคลิกขวาค้างไว้ คลิกขวาแล้วหมุนหมุนไปรอบจังหวะเจอสีเขียวหมุนหมุนหมุนเจอยัง เขียวยัง
มันจะเขียวตรงแดงๆนี่ใช่ไหม
ใช่
อ่ามันเป็นสีฟ้าแทนดิ
เขียวยัง อ่ะนั่นแหละเดินเดินเดินตรงไปเลยเดินตรงไปตรงไป ฟ้าฟ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะเดินตรงไปเรื่อย
อ่าเขียวแล้ว
อ่ะเขียวปุ๊บกดตัว E แล้วพิมพ์เลย เขียวป่ะขึ้นไหม
ได้ได้ได้แต่ว่ากดไม่ทัน
อ่ะโอเคงั้นพิมพ์ให้ทัน
แป๊บนึงวะ
ได้ยัง
ขอเวลาทำใจแป๊บนึงวะ
ไม่ไปพิมพ์เรื่อยๆดิไปพิมพ์เลยเดี๋ยวผมรอนี่แหละ
โอ้ย ถ้าเฮ้ยถ้ามีตำรวจขี่มาให้บีบแตรสองทีโอเคไหม
ได้ได้
ได้เลย
เออโอเคโอเค โอ้ย
มาทำอะไร
ไม่มีอะไรรถรถหม้อน้ำเสีย
รถคันไหนอ่ะ
นิดหน่อย อ๋อรถคันนี้ไง
ใช่เหรอรถหม้อน้ำเสียรถนายเหรอคันเนี้ย
อืมไม่ใช่รถใครไม่รู้เขาจ้างมาทำน่ะ
อืม
โอ้ย
นายรู้ไหมแถวนี้มันเออ มาทำมั่วซั่วแถวนี้มันไม่ดีนะรู้ป่ะ
เชน
ว่าไง
ผมผมผมพามันมาลองอ่ะลองลองหัดงัดดูอ่ะ
โอ้ยอ้าว
ให้ตายสิ
โทษที
งัดรถ
นี่มันเขต
อะฉันฉันฉันไม่รู้อะว่าห้ามงัดตรงนี้อ่ะ
เหมือนกัน เอ้ยเอาไงดีจ่า ต้องมี ค่าวิชาไหม
ให้ตายสิ
เอาอะไรมาแลก หาอะไรมาแลกค่ารถถ้าจะเอารถไป
แต่เหมือนมันยังเหมือนมันยังงัดไม่ได้มั้งเพราะมันทำไม่เป็นอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็ถ้างัดแล้วจะเอารถไปก็เอาอะไรมาแลกแต่ถ้าไม่ก็ใส่หัวกันไปซะ
เอาไงพวก
ยังไงดีวะเนี่ย
จะไปเลยหรือเปล่า
ไปดีกว่าไปดีกว่าลูคัส
เออไปก่อนดีกว่ายังงัดไม่ได้เลย
ได้ได้ โอเค ขอโทษดีนะขอโทษทีนะครับ
เออขอโทษทีขอโทษที
ระวังหน่อยแหละตอนนี้มัน
ได้เลยครับ
นั่นแหละ
โอเค
ไปได้แล้วไปก่อนที่ตำรวจจะมา
โอ้ย เกือบซวยว่ะจอน
โอ้ยอันตรายแล้วเนี่ย
โอ้ย ไม่ได้เลยว่ะ
เกือบแล้วไหมล่ะเกือบแล้วไหมล่ะ
เออ
ฮะ
มีเจ้าถิ่นด้วยแถวเนี้ย
มีดิดลอตเอ็มซีไงอย่างที่ฉันบอกไง
โอ้ยน่ากลัวเว้ย
โอ้
ดีนะที่ผมรู้จักอ่ะ
โอ้ยเกือบโดนมัน
งั้นไม่งั้นแย่แน่
ยิงตายคาคาสิโนแล้วว่ะ
เอ้ยของของของจอนอยู่ไหนปักเลย
เออเออเออจอนใช่
จอเหรอ
เกือบไม่ได้อยู่แล้วชีวิตนี้
โอ้
ถึงผมจะสนิทก็ถึงผมจะรู้จักก็เหอะแต่ถ้าเกิดถิ่นเขาก็ก็ไม่ก็ไม่ work อยู่นะ
ใช่
อืมตกใจมาเลยว่ารถอะไรมันขับเข้ามาเต็มเลยวะ
โอ้ โอ้เกือบซวยแล้วเอ้ย
อืม
เดี๋ยวผมพี่ไปขอโทษมันอีกรอบนึงก่อน
ที่เราจะไปนี่มีเจ้าถิ่นไหมเนี่ย
<laughs> โอ้แต่ก็โชคยังดีอีกอย่างหนึ่งตรงที่ไม่เป็นตำรวจด้วย โอ้ยตัวอะไรวะ
อยู่ไหนวะโอ้ยลิงปลาหรือเปล่าวะ
อยู่อยู่ในตึกใช่ไหม
อยู่ในตึกหรือเปล่าอ่ะ นี่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะโอ้โหแดงมันอยู่ตรงเนี้ยเลยอ่ะ
โอ้โหอยู่ซะ
โอ้
โอ้ย
บนเชีย
เวนเอ้ย
โอ้ยน่ากลัวว่ะโอ้แต่อย่างน้อยไม่ไม่น่าถิ่นใครใช่ไหมตรงนี้
เอา
อ๋อนี่
เอาเอาเอาของให้จะให้จอนดีดีนะเขาตอบมาแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ไม่ได้ติดใจอะไร
เน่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  โอ้ยเกือบไปแล้วอ่ะ
ใช่ดิ
โอ้
ถิ่นของเขาอ่ะเขาเขาบอกแล้วเขาต้องทำตามกฎของเขา
เออ
มันไหวไหมนะมันทำอะไรมันหามันหาคลื่นสัญญาณเหรอมัน หาคลื่นสัญญาณดาวเทียมเหรอ
เฮ้ยมันมันพิมพ์แล้วมันพิมพ์แล้วมันเจอแล้วมันเจอแล้ว
พิมพ์ได้เหรอ
เออ ได้ไหม
น่าจะไม่ได้วะ
โอ้โหนั่นไง
มัน พอพอพิมพ์แล้วขึ้นแดงใช่ไหม
ตายแล้ว
ไปจบกลับ
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวรถใครเนี่ย
เฮ้ย
ไปดีกว่า
รถใครอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อรถคนอื่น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 
เฮ้ย
อ๋อมันจะมาเหมือนกันเหรอ
แปลแปลว่ามีคนทำเหมือนกัน
มาทำอะไรแถวนี้วะ
ดักดักปล้นดักปล้นแม่งเลยไปดักปล้นแม่ง
ดักเฮ้ยเราดักเป็นเจ้าทิ้งไหม
เออ
เลยไป
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
เออเออเออเอาเลยเอาเลยไป